สวัสดีครับ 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 ผมโจ้นะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทย คนพม่า คนกัมพูชา และชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ นะ อ่า นะครับ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นะ คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ ชาวต่างชาติที่จดทะเบียนสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และไม่มี work permit นะครับ นะ ต้องการ ดำเนินการในเกี่ยวกับการเปิดสมุดบัญชี นะครับ ที่ธนาคาร นะ อ่ะ จะมีขั้นตอนเอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ เนาะ อ่า อันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ การเปิดบัญชีของชาวต่างชาตินะครับ นะ ที่อยู่ในเคสที่ของการจดทะเบียนสมรสและไม่มี work permit เนาะ อ่า นะครับ คู่สมรสนะครับ ในการทำการจดทะเบียนสมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มี work permit นะครับ ต้องการ เปิดบัญชีนะครับ ที่ธนาคาร นะครับ มีขั้นตอนยังไงนะครับ ก็ เรานะครับ ไปที่ธนาคารนะครับ ธนาคารอะไรก็ได้นะครับ เนาะ เรามาแจ้งว่าเรามาเปิดบัญชี เปิดสมุดบัญชีหรือเปิดบัญชีใหม่นะครับ นะ นะครับ เนาะ ทีนี้ธนาคารเขาจะถามว่าคุณมี work permit ไหม นะครับ ก็ตอบเขาไปว่าไม่มี เพราะว่าเราไม่ได้มาทำงาน เนาะ นะครับ ในเคสที่เรามาแต่งงานนะครับ เนาะ อ่า ทีนี้เจ้าที่ธนาคารก็จะถามเราว่า เออเรามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ เนาะ เราก็ เอ่อ เอกสารที่เราจะใช้ ก็จะมีในส่วนของคนไทยก่อน ก็จะมีบัตรประชาชนคนไทยที่เป็นสามี อ่า ทะเบียนสมรส นะครับ ทะเบียนสมรส เนาะ อ่า นะครับ ทีนี้เอกสารของฝ่ายหญิงที่จะต้องมีก็คือ หนึ่ง นะครับ พาสปอร์ต นะครับ สอง ทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองนะครับ หรือว่าใบทรสิบสาม นะครับ นะ สาม บางธนาคารก็จะถ้าถ้าเราต้องการเป็นภาษาไทยก็จะมีหนัง เอ่อ บัตร เขาเรียกบัตรสิบปี ที่ออกให้โดยกรมการปกครองนะครับ ขึ้นต้นด้วยเลขหกนะครับ บางทีเขาก็ใช้ตัวนี้ขอไป นะครับ นะ หลักๆเอกสารมีแค่นี้นะครับ นะ เนาะ หลักๆเอกสารก็มีแค่นี้ครับ นะ อ่า ใน ใน ในการเปิดบัญชีนะครับ สำหรับผู้ที่จดทะเบียนสมรส กับคนไทยนะครับ และไม่มี work permit นะครับ เราก็จะใช้ในเรื่องของทะเบียนสมรสเข้ามานะครับ ใบทรสิบสาม หรือว่าทะเบียนบ้านสำหรับชาวต่างชาติเข้ามานะครับ นะ อ่า ทีนี้ นะครับเราที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ ก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนะครับจะฝากเงินเท่าไหร่จะทำ แอป นะครับในธนาคารก็สามารถทำทำทำได้ก็เหมือนคนไทยปกติทุกอย่างนะครับนะถ้ามีบัตรมา บัตรสีชมพูนะครับ ที่ขึ้นต้นเลขหก เราก็สามารถทำพร้อมเพย์ผูกบัตรตัวนี้ได้เลยเหมือนคนไทยเลยนะครับ เนาะก็สามารถดำเนินการได้นะครับนะ ทุกธนาคารผมการันตีได้เลยนะครับนะ บางธนาคารก็ จะใช้เป็นพาสปอร์ต ใช้ชื่อเป็นพาสปอร์ตหรือบางธนาคารอาจจะเป็นบัตรสีชมพู ที่ออกให้โดยกรมกรมการปกครองนะครับนะคนที่ทำจดทะเบียนกับผมเนี่ยก็จะรู้นะครับการทำทรสิบสามหรือทะเบียนบ้านสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้บัตรสิบปีที่เป็นขึ้นต้นด้วยหัวหกนะครับนะ อ่านะครับหรือท่านใดมีคู่สมรสท่านใดมีข้อสงสัย นะครับ นะ ในการจดทะเบียนหรือว่าไปเปิดเอ่อโทษทีในการเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับหรือเปิดไม่ได้หรือเปิดได้หรือว่ายังไงแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าติดปัญหาอะไรกัน นะครับ นะก็อันไหนถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบอันไหนผมตอบไม่ได้ผมก็เป็นการบ้านแล้วก็จะมาตอบให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน นะครับนะหากคลิปนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับมีประโยชน์กับชาวต่างชาติ ที่มีคู่สมรสเป็นคนไทยนะครับหรือ ข้อมูลที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับที่จะทำกับผมหรือไม่ได้ทำกับผมในการจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับก็ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ นะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ นะครับให้ผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะอ่าคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากฝากหน่อยนะครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ